ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาดูการใช้อีเน่าแล้วก็ใช้ตัวสิ้นคิดที่จอดลงดินนะครับนี่ครับจากทุเรียนที่ใกล้ตายแล้วนะครับเนี่ยจากทุเรียนที่ใกล้ตายแล้วเราก็ใช้กู้ดินแล้วก็ใช้ ตัวสิ้นคิดจอดลงน้ำทุเรียนเราได้กลับมาฟื้นนะตอนเนี้ยนี่นะครับนี่คนที่ว่าดูแลสวนของผมเนี่ยครับว่าจอดสิ้นคิดไปกี่ครั้งแล้วก็กู้ดินไป
จอดสิ้นคิดไป3 ครั้งแล้วครับ ต้นไม้ก็ดีขึ้น นะครับ ใบเริ่มมาเริ่มสวย
ครับ
ครับ
นี่นะจะกัดกู้ดินแต่ปีนี้เราประสบไฟแล้งใช่ไหมครับน้ำเราก็มีน้อยน้ำเราแห้งแต่เรามาได้ตัวสิ้นคิด
ครับ ครับ
กับกู้ดินใบก็สดใสกลับมาเหมือนเดิมนะครับนี่ครับ
ใบก็สวยขึ้น
นี่นะใบมันสวยสดเหมือนเดิมเลยฟื้นหมดเลยฟื้นหมดเลยจากใกล้ตายนะ จากใกล้ตายฟื้นหมดเลยนะทุเรียนนะไม่ว่าทุเรียนอย่างเดียวนะไปดูเงาะกันนะครับเงาะของผมก็ดกมากเลยครับนี่นะเงาะนะเงาะนี่ต้นเขียวมากเลย ต้นเขียวต้นเล็กๆนะ นี่ครับเงาะ นี่นะเงาะนี่ครับ นี่ใบเขียวมากเลยแล้วก็เป็นทุเรียนต้นเล็กนะครับทุเรียนต้นเล็กที่ใกล้ตาย แล้วเราก็ พอใกล้ตายแล้วเนี่ยเราก็มาฉีด กู้ดินแล้วก็ใช้ตัวสิ้นคิดเราจ้อลงน้ำนะนี่ทุเรียนต้นเล็กเนี่ยมันจะตายอยู่แล้วนะมันผลัดใบมันได้แตกนะเห็นไหมยอดกำลังแตกนะครับยอดแตกแล้วก็ขึ้นมาใหม่เนี่ยตอนนี้มันกำลังสวยนะครับ ครับ นี่นะครับ ผลจากการที่เราใช้ตัวสิ้นคิดกับกู้ดิน
ครับ
เอาเนี่ยครับผู้ ดูแลส่วนของเราเนี่ยครับที่ทำตอนนั้นที่เข้ามาทุเรียนมันแย่มากขาดน้ำแล้วตอนเนี้ยเป็นยังไงเอาถามเขาเลยครับว่ามันเป็นยังไง
มันแรงด้วยอะไรด้วยก็ได้ตัวนี้ไปมันก็ดีขึ้นนะครับ มันก็สดใสงามขึ้นใบดีขึ้น
ใช่ ครับ
จากแย่ก็กลาย เป็นดี
ครับเนี่ยมันเริ่มแตกขึ้นมานะครับแตก
ครับ แตกใบอ่อน
ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวอีก7 วันผมก็จะมาทำให้ดูกันนะครับครับผมครับวันนี้ผมขอแค่นี้ผม ครับ สวัสดีครับ